นานา ไรบีน่าโพสต์ถึงความสัมพันธ์โต้ง-ปรางปิดฉากรักสิบปี เปิดปากยืนยันแล้วว่าเลิกกันจริง เป็นการปิดฉากรักสิบปี ระหว่างนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณและแรปเปอร์หนุ่มโต้ง ทูพี ที่ตอนนี้ได้ลดสถานะกันสองเดือนแล้ว ให้เหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ล่าสุดพี่สาวคนสนิทของทั้งคู่อย่างนานา ไรบีน่า ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพสวมกอดให้กำลังใจทั้งคู่ และยังบอกด้วยว่าถึงแม้วันนี้ภาพของน้องทั้งสองคนที่พี่สาวคนนี้แอบรอคอย แอบคาดหวังและอยากเห็น มันอาจจะไม่มีแล้ว แต่ก็อยากขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พี่ได้มาเป็นพี่สาวของทั้งคู่ และได้มารับรู้ถึงความรักสิบปีที่มีค่า น่าจดจำของน้องทั้งสอง พี่ยังอยู่ตรงนี้สำหรับทั้งสองคนเสมอและตลอดไปนะ กอดน้องทั้งสองคนแน่นๆนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ